โอ้โห การแต่งกายแบบนี้รองเท้าแตะแบบนั้น ยังไงก็เถ้าแก่ดอยแน่เลยอ่ะ วันนี้อะไรจะโชคดีขนาดนี้เนี่ย ว้าว สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
โธ่ ก็นึกว่าเถ้าแก่ดอย สุดท้ายมาซื้อของแถมเนี่ยนะ ของแถมไม่ได้มีไว้ขายเว้ย
กล้องนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
กล้องนี้เราไม่ อ้าวโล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 กระเป๋าหลุยเหรอ ต้องมีตังค์เยอะแน่เลยอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะซื้อได้นะครับ ดูจากบุคลิกของคุณแล้วนะครับ โอ้โห เหมาะกับสินค้าเรามากเลยนะครับ
แล้วราคาเท่าไหร่
ราคานี้5.5 ล้านเท่านั้นเองครับ
ฮะ 5.5 ล้าน
แต่คุณมาถูกจังหวะนะครับ ตอนนี้บริษัทเราได้จัดโปรโมชั่นนะครับ เพียงคุณซื้อกล้อง เราแถมรถเบนซ์คันหนึ่งให้คุณเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ดีขนาดนั้นเลย
สภาพใหม่เอี่ยมครับ
แต่รถของแถมคันเนี้ย คุณภาพดีจริงหรือเปล่าอ่ะ
ดีจริงๆครับ
แต่ผมไม่ชอบคันเนี้ย ผมขอเลือกไปอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับได้ครับ เลือกได้ทั้งร้านเลยครับ คันไหนก็ได้ครับ
งั้นผมขอแถมเป็นถุงเท้าคู่หนึ่งแล้วกัน
นี่คุณไม่เอารถเหรอครับ คุณกำลังแกล้งผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังล้อผมเล่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ผมซื้อกล้องกับคุณ ขอแถมแค่ถุงเท้าคู่หนึ่งไม่ได้เหรอ แถมรถให้ผมจะมีประโยชน์อะไร ผมขับรถไม่เป็นซะหน่อย
กูแค่ล้อมันเล่นนะ มันเอาจริงเหรอวะ
ไม่ได้เหรอ งั้นไม่เอาละ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับถุงเท้าตั้งคู่หนึ่งอะ
ถุงเท้าตั้งคู่หนึ่งอะ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ผมต้องไปขอเจ้านายก่อนครับ
เออ อย่างนี้สิเขาอยากซื้อหน่อย
เชิญทางนี้ครับ เดี๋ยวผมไปขอให้ครับ ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับใบเสร็จ อันนี้ของแถมที่คุณขอไว้ครับ
เออร้านนี้บริการดีจริง
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ อ๋อพี่ครับ คุณจันรถครับ
ๆ อ๋อ คันเนี้ยผมให้คุณนะ เวลาช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ จะได้ไม่ต้องแบกให้เหนื่อย ทำดีต่อไปนะ ฮัลโหลว่าไงพี่
อเล็ก ช่วยพี่ด้วย พี่อยู่ป่า
นี่เขาเป็นอะไรล่ะครับ
ไม่รู้
พี่ครับ พี่ครับ
เฮ้ยคุณ อย่าไปยุ่ง เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณเป็นคนทำนะ
ช่างคนอื่นจะว่ายังไงเลย ชีวิตคนอะสำคัญกว่า รีบพาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่า
การทำความดีถึงแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผลของการทำความดีจะกลับมาหาตัวคุณเอง